ผลิตภัณฑ์ EZI นะครับสูตรเข้มข้น สำหรับ รถที่ใช้ แก๊สนะครับคำว่าแก๊สมันจะมีสองอย่างนะครับแก๊สมีสองอย่างคือแก๊ส แอล พี จี กับแก๊ส เอ็น จี วี ใช้ได้ทั้งสองอย่างครับ เพราะฉะนั้นพวก แอล พี จี เนี่ยครับปัจจุบันนี้บ้านเราจะใช้ แอล พี จี เยอะแต่รัฐบาลก็พยายามรณรงค์นะครับให้ใช้ เอ็น จี วี ถามว่าแตกต่างกันไหมเหมือนเหมือนกันครับ ก็อยู่ที่ว่าท่านใช้ ขอให้เป็นรถที่ใช้แก๊สนะครับ ผมแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ EZI นะครับ เอ็น จี วี แอล พี จี นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้พอเติมไปแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ EZI ไปผสมกับน้ำมันเครื่องครับแล้วก็ไปตามโลหะต่างๆจุดที่มีการทำงานจุดที่มีการเสียดสี จะทำให้ช่วยลดการเสียดสีของเครื่องยนต์ จุดไหนที่เหล็กต่อเหล็กเสียดสีกัน EZI จะทำหน้าที่ป้องกันครับมีอยู่สิ่งหนึ่งหลายคนบอกว่าเนี่ย รถปัจจุบันเนี่ยสู้รถสมัยเก่าไม่ได้ นะครับ รถพวกรถแพงๆเนี่ยเหล็กเขาดี นะครับเหล็กเขาดี พวกรถทุกรถใหญ่ๆเนี่ย สู้เหล็กพวกนี้ไม่ได้ ผมเรียนให้ท่านทราบอย่างนี้ครับ โรงงานผลิตรถเนี่ยนะครับเขาทำมาดีทุกอย่างครับแต่ว่าท่านทราบไหมครับ เวลารถที่ทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นรถสองแถวไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก เติมน้ำมันเครื่อง หาซื้อได้ ง่ายๆตามท้องตลาด แต่เวลารถที่ขับพา ครอบครัวไปเที่ยวต้องเติมน้ำมันที่ละแกลลอนหนึ่งพันสองพัน ผมบางทีผมก็ไม่เข้าใจครับ รถที่ทำมาหากินทำไมให้อาหารไม่ดีล่ะครับ แต่รถที่ จอดอยู่บ้านนะครับทั้งเคลือบสีทั้งคุม ทำโรงรถแต่รถที่ทำมาหากินตากแดดตากฝนไม่ค่อยดูแล เพราะฉะนั้นนะครับรถที่ทำงานให้ท่านท่านดูแลมันหน่อยเถอะครับ นี่ครับ EZI Nanoteach EZI Nanoteach ป้องกัน นะครับยืดอายุของเครื่องยนต์รถแท็กซี่ รถโดยเฉพาะรถแท็กซี่ครับวิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง เถ้าแก่นะครับโอ้ยก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็พังก็ซ่อมเอา ผมไปแนะนำบางครั้งนะครับผมยังสะเทือนใจเลยแต่ปรากฏว่ารถนะครับ ผมบอกเลยรถใช้ส่วนตัว จอดในบ้านเอาผ้าคลุมไว้แมววิ่งผ่านก็ไล่ตีแมวครับ นะครับเพราะกลัวขนมันจะไปโดน แต่รถแท็กซี่ที่วิ่งทำมาหากินสร้างตึกใหญ่โตสร้างฐานะกับพอไปแนะนำเสร็จปุ๊บเขาบอกโอ้ยไม่จำเป็นหรอก อ้าวแล้วทำไมจำเป็น เรารายได้มาจากไหนล่ะครับก็มาจากแท็กซี่ไงครับ นี่ไงครับผมบอกว่า EZI Nanoteach เนี่ย แนะนำให้ใช้เลยครับ